โอ้โห มาเจอกันที่ลานสาวกอดอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ วันนี้ลูกค้ามีไม่มากนะครับ แค่สี่พะหน่อเอง เฮ้ย ไม่ใช่พะหน่อสิ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะ สามสาวหนึ่งหนุ่ม แต่มาคนละที่กัน ตัวแรกชื่อว่าตะเบ๊ะนะฮะ ติดตามด้วยลำยองกับฟ้าใส นั่นแน่นะ ฟ้าใสเดินนำหน้า ลำยองเดินตามหลัง ลำยองนี่จำง่ายเพราะมีกระดิ่งห้อยคออยู่ มันเป็นหัวหน้าของช้างทั้งสามเชือกนี่นะ ทั้งสองเชือกนี่นะครับ ถ้าหาลำยองเจอก็หาอีกสองตัวเจอ ฟังเสียงเอา เนี่ย ต้นลำไยต้นนี้ผมว่าอายุมันไม่ยืนแน่ แต่ละตัวที่ผ่านมานี่ จะสีซี่โครง <laughs> กับต้นนี้จนจะพังอยู่แล้วอะ เห็นไหม พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เป็นความสุขชนิดหนึ่งในชีวิตนะครับ ที่มาทำงานแบบนี้ อิสระ อิสระเสรีมากเลย เดินในป่า ฟังเสียงนกเสียงกา เอ้ย กาไม่มี มีแต่นก ให้คุณได้เห็นช้างทุกวันทุกวัน คุณคงจะเบื่อมากแล้วสิท่า เดี๋ยวผมจะไปแดนเนรมิต แล้วผมจะไปเรคคอร์ดตรงนั้นให้คุณดูอีกที แดนเนรมิตในเชียงใหม่นี้มีนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่มี เดี๋ยวแพนให้ดูลูกค้าซะหน่อย ดูความอลังการของลูกค้า สองคนโปแลนด์ แล้วก็สองคนมาจากฝรั่งเศส มันเข้ามาใกล้ผมนะฮะ ให้เห็นระยะเผาขน